มาถึง เกาะเซนต้านะครับ มาทำ quest limited ของออตโต้ตอนที่15ดูนะครับว่าจะเป็นยังไง ไปที่โรงแรม ราคาของของขวัญเหรอ <laughs> ว้าว นาตาชา เรามาหาน้องนาตาชานะ พวกเขาได้ยินว่ามีเสียงของผู้หญิงกำลังร้องไห้ กัปตัน มีบางสิ่งต้องเกิดขึ้นกับนาตาชา <laughs> นาตาชา เกิดอะไรขึ้นเหรอ มีอะไรผิดปกติ กัปตัน โอ้ เดี๋ยวนะ ของขวัญทั้งหมดที่ฉันเตรียมมาเป็นไงเนี่ย ถูกขโมยไป โอ้ย ของขวัญถูกขโมยเหรอ โดยใครล่ะ ฉัน ก็มี เพิ่งมีวอดก้าหลังจากที่ได้ <laughs> เอาวอดก้าเพื่อเติมความอบอุ่นของร่างกายนะ แล้วก็จะเตรียมของส่งของขวัญแต่ว่า ฉันก็เผลอหลับไป เน่อฉันลืมตาขึ้นมา ของขวัญก็หายไปหมดเลย ใครเป็นคนเอาของขวัญ ของนาตาชาไปเนี่ย เจ้าของโรงแรมว่ายังไง โอ้ ฉันเห็น คนผมแดงนะ เอาของของขึ้นเรือของเขาด้วยของขวัญนี่แหละ เขาก็เดินอยู่รอบๆนะ แล้วก็ คิดว่าเขาคงจะมาช่วยหล่อน เลดแฮร์ผมแดงเหรอ หรือเขาดูเหมือนแบบนี้หรือเปล่า ออตโต้ก็โชว์รูปภาพของรอนดอฟให้ดู <laughs> ใช่ เขาคนนี้แหละ แย่จังนะ เขาอีกครั้งแล้ว เขาอีกแล้วเหรอเนี่ย เราต้อง ไม่ปล่อยให้ Lady O'Malley มีน้ำตาแล้วนะ ต้องจัดการสักอะไรสักหน่อยละ นาตาชาว่ายังไง ฉันก็ไม่สามารถนำส่งของขวัญได้ให้เด็กๆในตอนนี้เลยนะ โอ้ งานหนักของฉันเลย พวกเด็กๆคงหวังและฝันถึง ก็ต้องพังสลายหมดเลยเนี่ย เอาละสงบไว้ก่อนนะ เราจะต้องตามจับเจ้า รอนดอฟ
Hello, welcome to our tavern.
ดูสิ ไปที่ท่าเรือเมืองซานต้าครับ นั่นเป็นเรือที่เอาของ บรรทุกของขวัญ จะ เตรียมออกจากท่าเรียบร้อยแล้ว อ๋อใช่เลยครับ พวกเขาชักธงอังกฤษนะครับ แย่จัง ทำไมเขาถึงเจาะจงต้องใช้ ชื่อของธงอังกฤษด้วยเนี่ย ที่ เรือมุ่งหน้าไปที่ไหนเนี่ย ผมเห็นเรือไปทางเหนือตะวันออก ซึ่งหลังจากที่เรือไปแล้ว คุณก็ควรจะสามารถตามจับเขาได้นะ แมทธิว เตรียมออกเรือเลย ความหวังของเด็กๆและความฝันขึ้นอยู่กับพวกเรา <laughs> ได้ครับท่าน ปล่อยให้เป็นหน้าที่ผมครับ
Huh.
โอ เค
Are you setting sail?
เราไปสู้กับ โจรสลัดนะครับ ใกล้ถึงเป้าหมายแล้วครับ ฝนตกด้วย <laughs> เจอแล้วเหรอ
Let's get moving.
เจอลอนดอบแล้ว ลอนดอบ เจ้าวิ่งหนีด้วยของขวัญแบบนี้เนี่ย เจ้าควรจะตอบซะว่าเจ้าเป็นอาชญากรรมแล้วเนี่ย เจ้ามาตามจับฉันเหรอ ฉันเดาว่าคงไม่มีทางเลือกแล้วนอกจากจะสู้กัน โอเคสู้กันครับ
Did it work? Where do you think you're going?
แมทธิว เราต้องตาม เก็บของขวัญกลับมานะ จากลอนดอน ครับเข้าใจครับ โอเคสู้กัน
I show no mercy!
อ๋อไม่เมตตาหรอก <laughs> เอาใช้ดาบฟันเลย
I'll leave my fate aboard their ship!
<laughs> โชว์ให้ดู นี่แหละจะเป็น แบบนี้ประจำเหมือนกัน <laughs> ค้าง <laughs> เอาค้างให้ผู้ชมดูเลย ทำอะไรไม่ได้นะครับ ค้างแบบนี้ทำอะไรไม่ได้เลย นอกจาก restart เกมใหม่เลยครับ โอเค เดี๋ยว restart เกมใหม่แล้วก็ เดี๋ยวมาว่ากันนะครับ เกมใหม่มาเข้าฉากสู้กัน ดูนะครับว่าพอจะสู้กันแบบฟันบนเรือแบบนี้ก็จะมีการค้างขึ้นมา อันนี้พอแก้แล้วก็คือให้กด โหมด fast ก็จะตัดภาพไม่มีการสู้กันบน ดาดฟ้าเรือกัน ลองใช้วิธีนี้นะครับ <laughs> กดโหมด fast
Everyone, fire!
เอาละ
A sign of luck.
เอ็กนี่
No way.
ฟันทีเดียวจม
What is real?
เอเน็ต
Did I finally find it?
จัดการทีเดียวจมเรียบร้อยเลย
Adventure is not over yet.
เราสู้เสร็จแล้วก็ มีฉากสนทนานะครับ ลอนดอฟว่ายังไงโอ้ ความหวังและความฝันของฉัน <laughs> เกิดอะไรขึ้น <laughs> ใครบางคน อย่างเจ้า จะมีความฝันและความฝัน อะไรเหรอ ฉันต้องการนำส่งของขวัญพวกนี้ให้แก่เด็กๆในปีนี้ของซานต้าโอ้ไม่ใช่ลอนดอฟ นาตาชามาด้วย <laughs> นั่น ไม่ได้เหมือนกับคุณ จะขโมยของขวัญเลยเหรอ ของขวัญนี้พิเศษเพราะว่า มันถูก แสดงให้เห็นว่า มีคนต้องการนะ ซึ่งทั้งหมดของของขวัญนี้ คุณ คิดยังไงถึง ทำเรื่องอย่างนี้เนี่ย บางทีโต๊ะทำไม ฉันเป็นลอนดอบนะ แมทธิวลอยว่าไงกัปตัน เราโหลดของขวัญกลับมาที่เรือของเราแล้วครับ ดีมากเลย เอาละจะทำยังไงกับเจ้าลอนดอบดีเนี่ย เอ้าเขาหายตัวไปแล้ว นาตาชาว่า ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือลอนดอบ ฉันจะกลับมาอีกนะ <laughs> เมื่อฉัน ปรารถนา <laughs> ดูเหมือนเรือของเขา วิ่งออกไปละเราควรจะตามเข้าไปไหมล่ะ ไม่เรา ไม่ต้องการ เราต้อง พุ่งเป้าหมายไปที่ของขวัญที่จะนำกลับไปที่เกาะซานต้า เมื่อ แล้วเราค่อยติดตามลอนดอบอีกครั้งนะ โอเค เคลียร์ quest แล้วครับ
I will continue building experience.
เลเวลขึ้นเลย